เรียบร้อยแล้วจ้า ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาอร่อยอร่อยพี่น้อง นิ่มๆ เด้งๆ พี่น้องเอ๋ย เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้อง ตอนนี้ปาดเบิ่งพี่น้อง เบิ่งดูข้างในมัน นิ่มๆ เด้งๆ ใส่พริกไทยดำนำพี่น้อง แซ่บคัก ใส่มีจิ้มแซ่บคัก <laughs> เฮ็ดไว้กินพี่น้อง ในเมื่อมันแพงปลา เนื้อปลาเต็มช่องฟรีซอยู่พี่น้องเอ๋ย จักสิเฮ็ดอิหยังกิน ได้เครื่องปั่นมาใหม่ก็เลยเฮ็ดเบิ่ง ว่าสิเฮ็ดหมูยอพี่น้องเอ้ย โอเคค่ะ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน แพ็คไว้ได้กิน <laughs> ลูกชิ้นปลายั่วๆ จ้า เด้งๆ หนึบๆ โอเคค่ะ